นะคะ นางสาววันดีเกตแก้ว ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/2ค่ะ วันนี้ครูบุ๋มจะพามาฝึกเขียนคัดลายมือ และฝึกอ่านสระภาษาไทยค่ะ
เมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นปิดวันที่นะคะ เพื่อความเรียบร้อยและสวยงามนะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ
เมื่อคัดลายมือเสร็จแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านสระภาษาไทยกันค่ะ
สระอะ สระอา
สารชานนท์นามสกุลยากุลชื่อเล่นชื่อเฟิร์สนะครับ สระอะสระอา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุริยา นามสกุลปายัต วันนี้หนูจะมาอ่านสระ สระอะ สระอา สระอิ สระ
เอสระแอสระแอสระ
สระอึสระอือสระอุสระอู
สระแอะสระแอ
สระอัวสระอัวสระอำ
ไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลัย
เอสระเออสระเอีย
สระอัวสระอัวสระอำสระไอไม้ม้วนสระไอ
สระ แอะสระแอสระโอสระโอสระอ
อุสระอุสระอิสระเอสระแอะสระแอ
อิสระอีสระแอะสระแอสระโอสระอิสระอี สระอึสระอือ
โอสระโอสระอสระอ
สระไอไม้ม้วนสระไอไม้ลายสระ
สระเอือสระเอื้อสระอุสระอูสระเอะสระเอสระ
แอ สระโอสระโอ สระอสระอ